Louis Vuitton นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตจากฝรั่งเศสนะครับผมนี่นะครับ Made in France นะครับผม ปารีส Louis Vuitton ปารีส ตัวนี้จะมีตำหนิค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าโดยรวมก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ตำหนิก็คือนี่ รอยขาดก็คือเขาเรียกว่ารอยขาดไหม นี่นะครับ แต่ช่องต่างๆก็ยังได้นะครับ ยังสวยงามอยู่ นี่ครับตำหนิตรงนี้ ถ้า ร้านรับซ่อมกระเป๋าก็น่าจะ ทำไม่แพงนะฮะ นี่ครับตำหนิตรงนี้ด้วย คือตรงขอบเนี่ยจะมีรอยขาดก็คือเหมือนได้ที่เย็บไว้อะ ขาด ตามกาลเวลานะครับ ผลิตปีไหนไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นรอยสีขาวคือ รอยไอ้กระดาษจากตู้ธนาคารนะครับ มันแห้งติดนะฮะ ขัดออกครับผม เดี๋ยวดูตรงนี้ ช่องต่างๆยังใช้ได้ดีนะครับ มีตัวนี้ขาดนิดหน่อยนะครับ เป็นรูตรงกลางนิดหน่อย ช่องใสยังดีนะครับ ช่องใสยังดี ซิปใช้ได้ครับ ซิปใช้ได้นะฮะ ช่องซิปใช้ได้นะครับ ช่องตรงหน้าซิปก็ใช้ได้นะครับ เป็น Louis Vuitton 3พับนะครับผม ก็ตำหนิตามนี้นะครับ ตำหนิตามขอบข้างๆนะฮะ ซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลางนิดหน่อย ตัวนี้ขายตามสภาพเป็นมือสอง มีตำหนิผมขาย 1,000 รวมส่ง EMS แล้วกันนะครับผม 1,000 รวมส่ง EMS นะครับ